เซียนเซียนจากสมุทรสาครเนาะ
ชื่ออะไรคะ
ไม่บอกชื่อ
ไม่บอกชื่อก่อนขอให้งวดนี้ออกก่อนแล้วผมเดี๋ยวผมจะโทรไป
เลขเข้าบ่อยเหรอคะ
ครับแล้วผมจะโทรเข้าไป
ค่ะ
ถ้าต้องให้ออกก่อนงวดหนึ่งก่อน
ค่ะ
ครับ งวดนี้ให้มีเพอเพอหวยแล้วจะมาแปดสามไอ้สามแปดล้านอีกนะหวยงวดเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ งวดนี้เพอเพอจะมีสามห้าห้าสาม
ค่ะ
แล้วข้างบนน่ะจะให้ไว้เลย เฉพาะข้างบนหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดแค่นั้น
ค่ะ
ครับแค่นี้แหละครับ
จ้า
ครับ
โทรมาจากสมุทรปราการเนาะ
สมุทรสาครเหรอ
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้ให้ให้งวดแรกให้ให้แค่นี้ก่อนถ้าว่างวดต่อไปถ้าเนี่ยผมถูกมา สามสี่งวดติดแล้วแต่ว่าผมไม่อยากจะไม่อยากจะนั่นเพราะว่าลองดูงวดนี้ก่อน
ค่ะ
ครับ เพราะว่า
อ๋อ
หวยหน้าเขาเข้ามาแต่ว่าผมมาตามชาวบ้านผมน่ะผมไม่ค่อยรู้จักใครเท่าไหร่
ค่ะ
ครับแต่ว่าผมมาให้เพราะว่าคำนวณหวยของผมนี่จะเข้าทุกงวด
ค่ะ เข้าทุกงวดนะ
ครับ ครับทุกงวด
โอ้เลขสวยมัน
แต่ถ้าวิ่งนะถ้าวิ่งถ้าว่าล่างก็ล่างเลย
อ๋อล่างก็ล่างเลยบนก็บนเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าบนก็บนเลยครับ
ล่างก็
ไม่มีการรับผิดคิ้ว
ถ้าอย่างไงก็จะมาตัวเดิมเนาะสามแปดเนาะล่างเนาะ
ใช่ไม่แน่ถ้าว่าไม่ต้องกลับเลยเพราะว่าหวยเนี่ยมันเคยออกข้างบนแปดสาม
ค่ะ
อ่าบางคนนี่เขาไม่เข้าใจเพราะว่าข้างบนออกแล้วอาจจะบอกออกข้างล่างได้
ค่ะ
ครับผมก็ให้ลูกตะไคร้ถูกไป
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้บางคนลูกตะไคร้เขาก็ไม่เชื่อว่าพอหวยออกไปแล้วจะออกได้อ้าวข้างล่างมันมีนะข้างล่างมันยังมีอยู่
ค่ะ
แล้วตอนนี้หวยงวดนี้มันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แค่สามตัวแปดห้าสาม
ค่ะ
ครับ แล้วข้างบนนี้ข้างบนนี้ให้ มันก็มาสามตัวเหมือนกัน
ค่ะ
มันจะมา หกหนึ่งเจ็ด
อ๋อ ก็เลยจับเป็นหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่แต่ว่า แต่ว่าไอ้ไอ้เจ็ดหนึ่งเนี่ยคุณสกาวดูให้ดีนะเพราะมันเขาไม่ค่อยออกหรอกครับเจ็ดหนึ่ง
ใช่ นานนานแล้ว
ครับ
มันออกหนึ่ง
แต่ว่า
เจ็ดหนึ่ง
ถ้าคนคำ ถ้าคนคำนวณหวยเป็นเข้าใจคำนวณหวยนะ เพราะว่าผมจะรู้ว่าตัวไหนเขาจะอยู่หน้าอยู่หลัง
ค่ะ
ครับ เพราะว่าผมดูสกาวแล้วผมก็ทึ่งดีผมก็ชอบแต่ว่าผมไม่กล้าติดต่อมาหลายงวดแล้วถ้างวดที่แล้วผมติดต่อนะ
ค่ะ
คุณสกาวนะโดนแปดแปดสามอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับแต่ว่าผมยังไม่บอกชื่อผมไม่อะไรทั้งสิ้นขอให้งวดนี้ออกไปก่อนแล้วผมจะค่อยติดต่อคุณอีกที
ได้ค่ะได้ได้เอาเป็นงวดแรกไว้ก่อนเนาะ
ครับ ครับครับแล้วก็ถ้าว่าไม่ออกเลยนะผมจะไม่โทร
ค่ะ
ไม่โทรไม่ต้องโทรเพราะว่าหวยที่ผมเข้ามาเฉพาะข้างล่างนี้ถ้าเข้ามานะแต่ขนาดว่าสี่สองสองสี่หวยไม่เคยออกเลยมันยังออกได้
ค่ะ อ๋อแสดงว่ามีแสดงว่า
ครับ ครับแล้วงวดที่แล้วเขาก็มาสูตรล่างเหมือนกันแต่สามสามแปดเขาวน
สูตรเด็ด
ค่ะ
ไปวนมาอยู่แค่นี้
ค่ะ
แล้วตอนนี้ผมก็บอกลูกสะใภ้ว่าระวังนะลูก แปดสามมันจะมาอีก แล้วลูกเขาบอกว่าพ่อแล้วมันจะออกได้ยังไงมันออกข้างบนอ้าวข้างล่างมีนะลูกนะข้างล่างยังมีอยู่
ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เขาออกแปดสามจริงๆแล้วงวดเนี้ยหวยเนี่ยมันเบิ้ลอยู่แค่สามตัวแค่นั้นเองคือมีสามกับห้าแปดแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าว่าถ้าว่าแปดถ้าว่าแปดสามกับแปดนี่ตัวหลอกคือว่าหมายความว่าสามกับแปดนี่มันตัวเดียวกัน
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วหวยงวดหน้านี่มันจะเบิ้ล
ค่ะ
มันจะมาแฝดนะแฝดก็คือหมายความเข้าใจว่าหกกับเก้านะหัวขึ้นหัวลงใช่ไหม
ค่ะ
มันตัวเดียวกัน แต่ว่าไม่ใช่หรอก หกหกกับหนึ่งเนี่ยมันตัวเดียวกันห้ากับศูนย์มันตัวเดียวกัน
อ๋อค่ะตามตำราตาม
ครับ ครับผมคำนวณหวยที่มาสามสิบกว่าปีแล้วผมเข้าใจว่าหวยเนี่ยบางทีเขาซ่อนแอบมา
นี่เนาะ ค่ะ
บางทีละที่อาจารย์ที่ผมดูอ่ะที่ผมดูดูเขาคำนวณแม่นมากครับแต่ว่าเขาไม่รู้หรอกว่าตัวเป็นตัวตายมันเป็นยังไง
ค่ะ
ครับนี่ผมไม่ได้คุยเวอร์หรืออะไรแล้วให้คุณสกาวดูงวดนี้งวดก่อน
ค่ะ
แล้วให้วิ่งได้เลยสามล่าง
อ๋อวิ่งสามล่างเนาะ ก็คือ
ได้เลย
ก็คือสามห้ากับสามแปดนะคะ
อ่าใช่ใช่แต่ว่าไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับเลยนะไอ้แปดสามไม่ต้องกลับถ้าเขาจะมาเขาจะมาแปดสามเต็มเต็มเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาตัวเดิมมาเหรอ
ครับ ครับเขาจะถ้าเขาจะมานะถ้าห้าหนีนะถ้าห้าหนีเขาจะเข้าทันที
ค่ะ
เพราะว่าห้าหนึ่งห้าอะไรนี่เขาจะไม่เข้าเพราะว่าหกกับเจ็ดนี่เขาดักคอยกันอยู่หกกับหนึ่งนี่เขาดักคอยอยู่ข้างบนอยู่
ค่ะ
ครับ เพราะว่าส่วนเนี้ยเพราะว่าข้างบนเนี่ยเขาจะมาอยู่แค่แบบนี้
อืมค่ะ
แต่ว่าผมเอาเฉพาะข้างล่างก่อน
ค่ะ
เอาเอาให้มันตีให้แตกให้ไปได้อย่างอย่างก่อน
จ้า
เพราะว่าตัวเป็นตัวตายอ่ะเราไม่รู้เพราะว่าลูกกลมๆ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
คือว่าอาจารย์หลายอาจารย์นะเขาให้แม่นจริงเขาให้แม่นมาผมก็เชื่อถือเขา
ค่ะ
แต่ว่า แม้ว่าอาจารย์ที่ว่าแมนๆผมก็ว่าเออผมก็ลองทดสอบของผมดู เออทำไมของผมมันเข้าดีกว่าเขาเขามาตัวเดียวแต่เขามาบอกครั้งสุดท้ายว่าไกลๆหวยออกนะบางคนก็ตามไม่ทัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช่ตอนนี้ผมบอกแบบเนี้ยผมบอกให้เอาไว้เลยว่า ผมบอกแค่ชุดเดียวแล้วผมบอกแค่หนเดียว
ค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้ว่าคือว่า สามกับแปดเนี่ยเขาป้วนเปลี่ยนกันอยู่
ค่ะ
อ่าก็เหมือนงวดที่แล้วแหละเขาไม่ทิ้งอ่ะเขาไม่ทิ้งกันพี่น้องกันเขาไม่ทิ้งกัน
ค่ะ
ถ้าว่าแปดไอ้ถ้าว่าเนี่ยตอนนี้สามมาแรงจริงแต่ว่าถ้าว่าเกิดสามดับปุ๊บแปดห้าทันทีห้าแปดแปดห้าทันที
อ๋อค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าคู่แฝดเขาอะสามกับแปดเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าห้านี่มันดักคอยอยู่
ค่ะ
ครับ ถ้าว่าห้าหนีทันที อ้วเหมือนกันสามแปดเลย
ค่ะ
ครับลองดูสักงวดก่อนก็ได้ไม่ต้องแทงเยอะเอาแค่ตัวละห้าสิบบาทก็ได้
ได้ค่ะได้ได้
อ่ะแล้วแต่ว่าจะเชื่อไม่เชื่อผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
ค่ะ
ครับผมเนี่ยเห็นเห็นสกาว โทรคุยดีผมก็ชอบใจว่าเออว่า
อืม
นับว่าต้องลองโทรคุยดูเพราะผมโทรมาหาเจ๊แดงนี่หลายคนแล้วเจ๊แดงไม่เคยรับเลย
ค่ะเจ๊แดงทำงานเยอะค่ะใคร
ครับ
จะสั่งของสั่งอะไรก็โทรทางผ่านเดือนสกาวได้โดยตรงเลยนะคะเบอร์โทรขึ้นให้ทางหน้าจอเนาะ
ครับ ครับแล้วตอนนี้ตอนนี้ว่าข้างบนน่ะศูนย์เจ็ดน่ะผมดูแล้ว ผมว่าไม่มาผมว่าเจ็ดกับหนึ่งเนี่ยจะแรงกว่าแรงกว่าศูนย์เจ็ด
ค่ะมันประกอบกับ
เพราะว่าศูนย์
มันประกอบกับเลขกำลังวันหรือเปล่าไม่รู้นะเห็นเจ้า
ครับ ไม่รู้ผม
เห็น
ผมไม่รู้แต่
เห็นไออาจารย์อื่นๆนะ
ใช่แต่ว่าผมไม่รู้นะไอ้กำลังวันเนี่ยนะ
ค่ะนั่นแหละนั่นแหละ
แล้ว
ที่เราไปทำข่าวมานะ
แต่ว่าผม ครับแต่ว่าผมคำนวณของผมนี่ผมไม่ต้องดูคำไอ้ ไอ้ กำลังวันนะ ผมจะคำนวณตามเฉพาะหวยออกอย่างเดียว
อ๋อ
ครับผมไม่ดูว่าวันไหนวันออกวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรไอ้วันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าอะไรแล้วแต่แต่เขาจะออกตามนั้นที่ว่าออกสัญจรนะผมนึกแล้วว่าหวยเนี่ย มันต้องออกแปดสามแน่ๆเพราะว่าสูตรของผมมันมาแบบนี้ถ้าว่าผมถ่ายให้ดูให้คลิปดูผมจะทำให้ดูว่าหวยมันมาแบบไหน
ค่ะ เป็นเลขเป็นเลขทักษะเหรอ
ผมคำนวณมาสามสิบปีแล้ว
คำนวณ ไม่คำคำนวณแบบทักทักทักษะศาสตร์ตัวเลขเหรอ
ครับครับครับ
ใช่ไหม ระบบนี้มัน
ใช่เพราะว่าผมคำนวณเนี่ยเพราะว่าผมคำนวณเนี่ยสูตรนี้ไม่ใช่ว่าแค่ว่าสูตรเดียวเพราะว่าผมต้องคำนวณตั้งแต่ย้อนหลังมาตั้งแต่พศ
ค่ะ
หกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยผมต้องย้อนถอยหลังลงมา
ค่ะ
บางทีเนี่ยบางทีเก้ามาเด่นจุดเลยเพราะว่าพอเราไป จุดพักปุ๊บเก้าไม่มาเลยงวดที่แล้วเนี่ยผมว่าเก้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์เก้ากับห้าน่ะ
ค่ะ
มาละมามาเหมือนว่าใครใครมาทำผมก็เถียงหัวแตกว่าเก้าห้าน่ะ มันต้องมาแน่
ค่ะ
แต่อีกสูตรหนึ่งมันไม่มาอีกสูตรหนึ่งอีกสูตรนี้เขาใช้ได้เขาบอกว่ามาแต่แปดอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วนี้พอดีจ้าเอกที่ผมคำนวณว่าเออไว้สามแปดแปดสามไม่หนีไปไหนเลยมันก็ต้องอยู่แบบนี้อีก
ค่ะ
แต่งวดนี้เขาก็มาแบบนี้อีกเลย
ค่ะ
แต่ว่าเขาเพิ่มห้าตัวหนึ่ง ถ้าของผมเนี่ยข้างล่างนะถ้าเข้านะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแล้วค่อยดูแล้วค่อยดูแล้วกันว่าข้างล่างอ่ะถ้าว่าผมคำนวณมาเนี่ยข้างล่างนะถ้าจะเข้าก็เข้าสี่ห้างวดติดเลย
อ๋อค่ะ
ทีนี้เขาเข้านี่เขาเข้ามาสามงวดติดแล้วนะตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้ตั้งแต่ห้าสามมา
ค่ะ
อ่าแต่ว่าสี่หนึ่งเนี่ยสี่หนึ่งอันหนึ่งเขามาล่างแต่ว่าสี่นี่ผมหาตัวไม่เจอพลาดไปงวดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่ามาพลาดแต่ว่ามาถูกข้างบนนะไอ้แปดสาม
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วงวดที่แล้วที่ออกแปดสามแล้วตอนนี้เขาบางคนอ่ะคุณอาจารย์ก็บอกว่าที่ว่าคนที่ว่าแทงว่าที่ว่าอาจารย์เขาให้ว่าทำไมไม่ออกแบบเขาบอกโอ้ไม่ไม่อยากแทงแปดสามเพราะแปดสามออกไปแล้วอย่าลืมนะว่าข้างล่างยังมีแปดสามได้
ค่ะ สรุปนี้คือข้างบนหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งข้างล่างนี้สามห้ากับสามแปดเนาะค่ะเนาะแปดสามเนาะ
ใช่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 แล้วแต่ว่าข้างบนเนี่ยนะต้องเกี่ยวไว้ด้วยว่าเจ็ดหกหนึ่งด้วยนะสามตัวเนี่ย
ค่ะค่ะตอน เจ็ดหกหนึ่งสามตัวนะคะ
อ่ามันไม่พ้นเปลี่ยนไปไหนแล้วเขาอยู่ตามแถวนี้แหละ
เอา ค่ะงั้นงั้นงั้นเอาสามตัวบนก็เจ็ดหกหนึ่งไว้เนาะ
ใช่กลับไปก็ได้แต่ว่าแต่ว่าโดยมากนะไอ้หวยหน้าเขาจะออกถ้าว่าหนึ่งไม่มา
แล้ว
เขาจะออกหกเจ็ดทันที
โอเค ในสามเดสามตัวนี้หกเจ็ดหนึ่งต้องมาแน่ในสองตัวมาสองตัวเนาะ
ใช่ ใช่แต่ว่าผมฟันธงได้เลยว่าข้างบนหนึ่งมาละมาร้อยมันอย่าเอาว่าล้านเปอร์เซ็นต์เอาแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็เต็มที่แล้วนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ข้างล่างร้อยเปอร์เซ็นต์สาม
ค่ะ
อ่าแค่นี้แหละครับ
โอ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
อ่ะเอาเป็นว่า ข้างบนเลขติดเนาะ เลขติด เจ็ดหกหนึ่งนะคะติดหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็เลขวิ่งวิ่งวิ่งหนึ่งนะครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีหกหนึ่งมีเจ็ดหนึ่งแล้วก็มี วิ่งสามล่างสามห้าสามแปดอ่ะสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวก็จะขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเดือนสกาวจะขึ้นหน้าจอให้เป็นตัวเลขเนาะไม่ได้เขียนจะขึ้นเป็นเขียนเป็นตัวเลขให้ไปเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้ถึงวัดที่เราจะไปคารวะแล้วก็เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยสำหรับคลิปนี้ ร่ำรวยทุกท่านทุกคน
เอาลาไปพร้อมเดือนสกาวเลยเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยคอล่าท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผมขอบคุณครับ